ถ่ายอยู่นี่แหละค่ะทุกคน เพราะว่าไอ้ซักยังบ่ทันแล้วนะคะ สิพาไอ้ซักไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ ให้รถไอ้ซักโอ้รถตากแดดได้ไอ้ซักเอ๋ย ฮอดหลายฮอดหลายเฮ้ยบ่ได้เว้ย เราจะไปหาที่จอดตรงไหนดี เอ๊ะ หาที่จอดก่อน โอ้จอดรถ แล้วแต่จำใจฉัน แล้วเราก็จอดไม่ได้ด้วยเซ หาที่จอดก่อน เขาดำหน้าเลยว่าเขาวานก้าว่าจักนี่ ปุ๊บปุ๊บ หาไอ้ซักก่อน รออยู่นี่แหละ รออยู่ตรงนี้นะคะ yes อู้ขายหรือยังนี่ มีของหวานพร้อมพุ่นนะ สงสัยขาย นี่ไอ้ซักพูนอยู่ไอ้ซักอยู่ผู้ ไอ้อยู่เพิ่นรับจ้างดำหน้านะคะ เดี๋ยวเราตรงนี้นะไอ้ซัก อีกสักพักนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ก็จะเลิกเลยนะคะ เพราะว่าเขารับจ้างนี่ครึ่งมือนะคะ มาดามมาพูดกับมาถ่ายพาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะมานี่ค่ะ แบบสิไปอยู่ใกล้หลายย่านเล่าดำบ่ออก ก็เลย มารออยู่เทิงข้างหน้านี่แหละ นะ กำลังสู้ๆไอ้สัก เดี๋ยวเราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วสบายๆชิวๆค่ะ เพิ่นมารับเมียเพิ่น กลับบ้าน ได้เครื่องมือแล้ว ส่วนมาดามมาโพมารับไอ้สัก กลับบ้าน <laughs> ฟรีเซนเตอร์ค่ะละ เดี๋ยวสิพาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนก๋วยเตี๋ยวคือสิคนหลายเนาะ อยู่โน่นลุงเรื่องนี่
เที่ยงก็สิ
ก็สิหลายอยู่แหล้ว ซื้อไปกินบ้านบ่จะได้วะ แม่นผู้ใดห้องน้ำ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมักธรรมชาติ <laughs> ไปห้องน้ำก่อนค่ะเดี๋ยวจังมารับไอ้ศักดิ์ไอ้ศักดิ์เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเด้อ เดี๋ยวถ่ายอยู่นี่แหละไปห้องน้ำก่อน เดี๋ยวไอ้ศักดิ์ญี่ปุ่น อย่าโอ้อย่าโอ้เฮ็ดงานกัน เฮ็ดงาน ดำไว้ไว้ดำไว้ไว้ เดี๋ยวหนูไปห้องน้ำก่อน ไปห้องน้ำก่อนเหรอสัน ห้องน้ำมาดามโพอยู่ในป่าไปแล้วค่ะ ไปห้องน้ำบอกเขาอีกนะคะ อะโต เบิ่งเด้อห้องน้ำอยู่ทางใดงูงูกัดซะละ ปะโต อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอ๊ะนี่อีหยังเนาะก็พูดอย่างเนาะ บ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้แวดซ้ายแวดขวาอยู่นี่ล่ะค่ะ เห็ดเป็นแต่หลายเนาะ มีแต่ป่าอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นไรทางเข้านี่ทางเข้าหน้าเพิ่นนะคะนี่ทางเข้าหน้าไอ้โป้ยนั่นนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะ ธรรมศาสตร์หลายหลายพี่น้อง แต่เห็ดละโงกมักสิออกแบบนี้นะคะ โซ อ้ายเหยียบน้ำลืมเบิง แล้วถามไอ้ซักก่อนสิกินอยู่หัวหรือสิกินอยู่ร้าน นะคะ ไปปุ๊บคือให้ได้กินเลย ไม่ต้องรอนะคะ โอ้ไปทางไหนดีเนาะบาทนี้ ทางนี้บ่ เดี๋ยวได้จอดตรงนี้ก่อน ชิสเซ เดี๋ยวถามคุณชายศักดิ์ก่อน นะคะ ไว้ถามไอ้ศักดิ์ก่อน น้องมาอีกแล้วไม่ใช่นี่วสัน ถามก่อน ถามต่อหน้าประชาชีนั่นแหละ ไอ้ศักดิ์ ไอ้ศักดิ์ ไปกินก๋วยเตี๋ยวสิไปกินอยู่ร้านหรือกินอยู่เฮือน โอ้ถ้างั้นหนูไปซื้อก่อนเด้อสันเออ เพราะว่ามันใกล้เวลาสิเลิกแล้วเนาะสู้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  ค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวคือสีลายเลยตอนนี้ โอ้ยมวนหลาย
ดำหนึ่งสองสามสี่ให้นี่คือจบ
จบเหรอ ดูดิน้ำเพิ่นหลายแห้งไปไงเด้อสั่ง ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ
ตัวนั้นตัวนึงจบ ยายนาง ข่อยมักให้หน้าเจ้าเจ้าก็บ่มักก้า ฟังไว้ปีหน้าบักไว้หน้าแข้งเด้อเอาให้ข่อยมาดำหั่น คนโดกก้าหั่น เออบักไว้เด้อ
ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ไปก่อนไปก่อน ไอซักแบบขมักเขม้นมากเลย ใกล้สิเลิกแล้วใกล้สิเลิกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดามมาพบไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ วันนี้ก็จะไปกินเพื่อนไอซักนะคะ เฮ้ยรอ ร้านก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านนะคะที่เดียวนะคะ ไปซื้อก่อนนะคะทุกคน จะหาใครที่ดีให้เธอ รักฉัน เธอกับฉันนั้นเป็นคู่กัน ใช่ไหม ตอนแถวนี้ก็คือว่าน้ำยังไม่ทันหลายปานใดเนาะ หลายอยู่แต่บ่หลายปานใดนะคะ อ้าวเห็นตาหนูบัดนี้เจ้าก็โชคดีแท้ตาหนู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าเห็นตาหนูไหม ไปไสตาหนู ไปไหนไปไหน ฮะ
นางเอ้ย
ไปไหนไปซื้อหยัง
ซื้อหยัง
ฮะ
ซื้อหยัง
ไปหากินก๋วยเตี๋ยว
บ่
เออ จะไปไสนี่
ซื้อนี่ให้เจ้า
ซื้อหยัง
ซื้อเหล้าให้เจ้า
ซื้อเหล้า
พวกช่างอยู่นี่นะ
อ๋อช่างเฮ็ดงานหยัง
ช่างเห็นงาน
บ่แม่นอัน ที่ว่าไทบ้านพุทธิไปเฮ็ดหั่นบ่
เออที่อันคน ที่ไปเฮ็ดให้อันเอ้ยเจ้าหั่นละ
เอกกี้ซียูเหรอ
อืมเฮ็ด
เขาอยู่ตรงไหนตอนนี้
นี่นี่นี่อยู่นี่
เอาเดี๋ยวหนูจะไปเยี่ยมเขาจักหน่อยก่อน
ช่าง เออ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 
นะ ตัวนี้ก่อน ฮะ
คนคนที่เฮ็ดไปเฮ็ดอันเฮือนให้เอ้ยเจ้าหั่นละ
ผู้ใดวะ
คนคนมองพือนี่นะ
อ๋ออ๋อหูจักแล้วฉันบ่แม่นคนคนอ๋ออ๋อ yes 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 โอเค
คนมองพือนี่ นะ ฮะ
โอเคหนูหนูหนูหูจักอยู่
เออ
โอเค เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อ
มาได้ใส่ มาได้ใส่
มาแต่หาผู้บ่าวแต่น่ะ
โอ้
<laughs> เอา
ยังไม่ได้ออกไปหาแต่ไหนวะ
ฮะแม่ฮะ
ยังไม่ได้ออกไปหาแต่ไหนวะ
ยังยังกินข้าวยังลุงหนูอ่ะ กินแล้วเหรอเอาแสดงว่าอิ่มแล้วสัน
อย่ามือมือที่อันที่ชวนเขาไปเฮ็ดงานอยู่ใน
บ่
แล้วเขาสิไป ชวนเขาคนมา
บ่ชวนผู้ใดชวนทีมงานน่ะเหรอ
เออชวนมาคนละ
เจ้าอิ่มแล้วมันบ่นี่ กินข้าวอิ่มแล้วมันบ่
เขาเอง
โอเคสัน แล้วเรากินมื้อหลัง
ว่าจะทักมันไปนั่งนะ
ค่ะสิชวนตาซักไปนำเพิ่นสิว่างบ่เอาเส้นเล็กซองนะคะใส่ถุงด้วยค่ะ ค่ะ นึกว่าคนมาหลายเฝ้ามาว่าซั่น นี่นะคะ เที่ยงแล้วนะคะ ตาหนูถามตาหนูอยู่เพิ่นอิ่มข้าวแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวมื้อหลังจะกินเนาะตาหนูซะเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวสะอาดสะอ้านนะคะ เส้นน่ะบ่เป็นหยังกินฟรีเป็นแน่นอน <laughs> นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แซ่บนะคะเนี่ยมาดามโมโคซื้อหลายรอบแล้วคือว่าเขาเฮ็ดแซ่บนะคะ สู้ๆนะคะ บ่หิวข้าวแล้วเนาะอิ่มแล้วเนาะ เอออิ่มแล้วว่าซั่น
แล้วไปเล่นกับเจ้าเหรอ
ฮะได้ได้ เป็นพนักงาน ส่งน้ำตัวนี่ ได้แล้วนะคะ ได้เรียบร้อย ซื้อน้ำก่อน เคอรี่เคอรี่ ซื้อน้ำร้านนู้นนะคะ ซื้อเป๊ปซี่ก่อน เป๊ปซี่มีขวดใหญ่ไหม มีแต่บิ๊กบิ๊กบ่อ๋อนี่เห็นแล้วค่ะ ได้มานะคะเป๊ปซี่ป่านนี้ไอ้ชักถีบจักรยานมาวิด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 เลยล่ะค่ะนี่ นี่นะคะ นี่นะคะ ป่านนี้ไอ้ศักดิ์คงรอเราแล้ว ได้ก๋วยเตี๋ยวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้สวัสดีค่ะ จ้า บ่นะบ่เดี๋ยวจังมาเดี๋ยวจังมา <laughs> โอ้ผู้เฒ่า โอ้จ้าหนู บ้านยายหา โอ้เห็นเจอช่างเป็ด วันใดวันใด ไปใส่มามาไปกินโคกเคิร์กน้ำกันนี่ แต่หนูอยู่พุ่นอยู่ว่องเราพุ่นบ้านนี่บ้านโบราณมากเลย โอ้เริ่มถามไปซักว่าบ้านผู้ใดนี่ เนี่ยหลังเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านสวยดีนะ มีคนอยู่หรือเปล่าเนาะนะคะ นี่ก็นะคะทรงเดียวกับไอ้ซักคล้ายๆกันนะคะ ไม่มีใครอยู่ ข้างในพูดก็เป็นบ้านโบราณเพื่อกันอ๋อทะเลมาอยู่ถีบจักรยานยังไม่ถึงโอเค ยังมาถึงถ่ายซะก่อน
นี่พ่อมาเนี่ย
แม่แม่แม่ที่เข้าอยู่นี่แหละค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพเฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้แล้วค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ชมกันได้สวัสดีค่ะป้าดมาบ้านในซักผู้นายซักผู้น่าเฮือนในซัก